สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาทำบุญตักบาตรชโยนะคะ ออกพรรษานะคะนนทิยากับมีส่วนร่วมมาทำบุญนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เอ่อ หลายๆคนเพิ่นก็ มีจุดประสงค์ อยากทำบุญ ร่วมทั้งวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงกับเพิ่นก็จะมีการ ทาสีกำแพงนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องผู้ใด อยากทำบุญปูกระเบื้องบ่ทันพ่อผู้ใดอยากทำบุญก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อมีจังสิขึ้นหมายเลขบัญชีทางวัดให้นะคะ หลังจากทำบุญตรงนี้แล้วนนทิยากะได้ยินข่าวว่าน้าวีเพิ่นไปเอ่อเพิ่นฝันแล้วนะคะปู่เพิ่นมาให้ฝันให้แนวทางแล้วก็จังสิไป พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไป ฟังความฝันของน้าวีว่าปู่ให้แนวทางเป็นตัวใดงวดนี้ในงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกสี่เนี่ยนะคะ นะคะน้าวีเพิ่นก็ได้มาทำบุญนำกันนะคะนะคะ ก็นั่งอยู่ผิดแล้วค่ะเด้อ นี่นะคะ นะคะ น้าวีก็มาทำบุญนำกันนะคะหลังจากทำบุญแล้ว ทำบุญแล้วก็สิไปฟังแนวทางกับน้าวีว่าปู่มาให้แนวทางเป็นตัวใดในงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคม หนึ่ง พฤศจิกายนนี่นะคะเป็นตัวใดเราก็ค่อยฟังนำกันตอนนี้จะทำบุญตักบาตรเทโยอยู่หน้าพระประธานอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนำกันนะคะ ค่ะ นะคะคนที่ใส่บาตรปัจจัยก้อนรอบที่สองก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ รอบแรกนี่เป็นใส่บาตรปัจจัยก่อนนะคะ นะคะ เป็น อภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะพระอาจารย์เพิ่น สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ โอ้ยลืม
มารบกวนบ่นี่
เก่า
บ่ครับ
มื้อนี้บ่ได้ขายของแม่นบ่คะ
บ่ครับ
มื้อนี้หยุดแม่นบ่โอ๊ยคือโชคดีแท้เนาะ
หยุดทำบุญ
เอ้ยคนดวงดีอยู่แล้วเนาะ
ปกติน้าวีบ่ค่อยอยู่บ้านแม่นบ่คะ
แม่นครับ
บ่หยุดแต่ว่ามื้อนี้หยุดทำบุญออกพรรษานะคะเนาะ
หยุดออกพรรษาหยุดทำบุญ
ไปทำบุญวัดบ้านเฮานี่บ่หรือไปทาง
ครับบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
อ๋อ ไปทาง บ้านไปทางบ้านอื่นนำ
ว่ามื้ออื่นสิไปพุ่น ไปหยังก็เลย
ไปจังหวัดเลยไปเฮ็ดหยังค่ะ
ไปไหว้พระ
มาไหว้พระ
ครับ
ตั้งแต่เลขออกมาน้าวีฝันเห็นปู่ไปค่ะ
ก็ฝันอยู่ฝันวันวันก่อน
อ๋อ ปู่มาหาอยู่แม่นบ่ค่ะ
วัน ครับ ก็เลยบอกว่า
ปู่ว่าจั่งใดคะ
ขอในเด้อ <laughs> เพราะว่าขอขอปู่
โอ้ ได้บอกเพิ่นอยู่ว่าขอได้เด้อปู่
<laughs> ขอให้เพิ่นได้ให้เพิ่นได้ในเด้อซั่นดอก
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่า เออใจเย็นๆมันนะ
ขอให้ผู้บ่ทันได้ได้แม่นบ่คะ
ครับขอให้ผู้เพิ่นบ่ได้ได้นำแหน่ผู้เพิ่นซื้อบ่ถือก็มีให้เพิ่นแก้ตัวแหน่ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นว่าเออใจเย็นๆเพิ่นว่า
บ่ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เขียนให้อยู่
อ๋อเพิ่นเขียนให้น้าวีแล้วบ่ค่ะ
เขียนว่า
โอ้เพิ่นเขียนให้แล้ว
เขียนให้อยู่แต่เพิ่นก็บอกว่า
ฟ้าเป็นสิโชคดีแต่มื้อนี้เนาะ
ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเขาแต่
ค่ะ อันอันนี้เขียนให้นี่ ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายเพื่อว่า
ครับครับคือเก่าน่ะเพิ่นเคยมาเวลานั้นเนาะ
คือเก่า ค่ะเพราะว่าใกล้ๆมื้อเพื่อกองสลากเปลี่ยนปู่จั่งสิมาให้ใหม่แต่ว่าอันนี้เพิ่นให้เอาไปเบิ่งก่อนแม่นบ่คะให้ไปเสี่ยงเบิ่งก่อนซื้อลอตเตอรี่ไว้ประมาณนี้บ่ค่ะ
ครับ แม่นครับ ครับ แม่นเพื่อมันออกสามตัวท้ายสามตัวหน้าจังซี้นะ
ค่ะค่ะ
เออเพื่อมันเสี่ยงโชคเนาะของเนี่ยเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่นี่เนาะ
เพื่อ มันก็บ่แน่นอนเนาะของมันบ่มีหัก
ครับ
ค่ะ
<laughs> คือโลกไอ้โลกอย่างนี้คักยังบ่ทันบ่ถืออยู่
อาเทียมือฟันโค้งสุดท้ายเป็นตัวเดียวกันก็เป็นได้เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ครับถ้ามันตัวเดียวกันก็คือว่า คันมันบ่เป็นเป็นตัวอื่นบ่ ครับ คันรอให้ตัวเดียวกันก็คือว่าคักอยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะที่
ครับล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นฟันมาตัวเดียว
ครับ
ต้องรอฟังรอเบิ่งมื้อสุดท้ายว่าเพิ่นสิให้ตัวเดียวกันกับมื้อ นี้บ่แม่นบ่คะแต่ว่าน้าวีจำได้อยู่แม่นบ่คะ
ครับ จำได้อยู่ครับ
เพิ่นเขียนให้นี่จักโตค่ะเป็นเลขจักโต
สามตัวกับสองตัวล่างนะครับ
อ๋อเขียนให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ครับ ครับ
เขียนแล้วปู่เว้าอิหยังอีกบ่
เพิ่นก็ว่า เออ เราไป เบิ่งอีกจักหน่อยก่อนใจเย็นๆเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ เพิ่นบอกว่าใจเย็นๆบ่ต้องร้อนดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
เจ้าเพิ่นว่าผมนั่นจะได้มีเงินอยู่ใช้อยู่ดอกพอได้ใช้อยู่ดอกเพิ่นว่า
<laughs> ก็ เอฟ ซี โอนให้เรื่อยๆอยู่
บอกเพิ่นยังบอกว่าบอกเมียเลยโอ้ยเนาะเพิ่นว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะหมู่เจ้านี่เมียก็บอกอะ
ค่ะค่ะ
บ่ซื้อแนวนั้นแนวนี้แล้วก็จ่มไปเนาะ
อ๋อเราจมไป
ครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่
บ่ยากเพิ่นว่า เมียบ่ยาก
อ๋อแล้วว่า
หยาบมึน
อ๋อแล้วว่าภรรยาน้าวีน่ะบอกยากบอกให้ซื้อก็บ่ซื้อให้อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ครับก็ แม่น ครับหยาบมึนแล้วว่ะ
อ๋อปู่เลาจ่มไป
ครับ เพิ่นเลยบอกว่าใจเย็นเด้อบ่ต้องคิดหลายเพิ่นนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็คิดหลายเนาะ
ค่ะ
มันบอกซื้อให้บ่ซื้อให้ก็เพิ่นบอกว่าผมน่ะบ่ต้องคิดหลายใจเย็นเขาว่า
ค่ะ อ๋อน้าวีคิดหลายนอนบ่หลับเนี่ยบ่อ๋อปู่เลยบอกว่าบ่ให้คิดหลาย
แม่น ครับเพิ่นก็บอกว่าให้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันก็ดีเองแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเลาว่าเลาสิให้อยู่
ครับว่าเราจะให้อยู่ครับให้เขียนให้สองตัวสามตัวก็เดี๋ยวก็อีกมื้อหนึ่งเดี๋ยวใกล้มื้อเนาะ
มื้อเลขออกพู้นแหล้ว
ครับมื้อเด็กออกครับเพิ่นว่าจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแล้วว่าลองเอาไป
ค่ะอ๋อมื้อเลขออกเพิ่นว่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ครับคันแม่นว่าจั่งใดก็สิบ่แม่นก็ตัวนี้ล่ะคันแม่นเราปกติเราสิเขียนให้คันบ่บอกตัวใหม่ก็คือตัวเก่า
ค่ะ
ก็คือว่าแน่นอน
ค่ะค่ะ
มันเป็นจั่งซั้นเดะคันเราบ่มาบอกคือว่าตัวตัวที่เราบอกนี่คือว่ามันแน่นอนแล้ว
อ๋อ คันมื้อเลขออกบ่มาบอกอีกก็คือตัวนี้แน่นอน
แม่นครับ
ถ้าเปลี่ยนตัวเลขนี่ก็หมายถึงว่ามื้อเลขออกเพิ่นมาอีก
คือว่า แม่ถ้าเพิ่นถ้าเปลี่ยนก็คือว่าเพิ่นก็สิมาบอกเลยคือจั่งมื้อสุดท้ายมื้อสุดเที่ยนั่นแหละที่เคยเป็นครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ เปลี่ยนเพิ่นสิมาบอกอีก
แม่นครับ มันเป็นจั่งซั้น
เขียนให้นะคะ ตัวนี้ตัวใดค่ะ
นี่สมมุติว่า
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมุดให้ค่ะ
เดี๋ยวเด้อครับ
มันมีเพิ่นมาปูมา
เป็นบ้าน ไปเนาะ
จ้าจ้านะคะ ปู่เลามาเขียนให้นะคะเลาว่าใกล้มื้อถ้าเลขบ่เปลี่ยนแปลงตัวใดก็คือตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงก็คือมื้อเลขออก
แม่น ครับเราก็สิ
ตอนเช้านนทิยาต้องมา
มาเทื่อหนึ่ง
ต้องมาถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่ง
ว่าเพิ่นเคยมาบอก
ค่ะ
คืนมื้อสุดท้ายทุกเที่ยเป็นแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าบ่มาแสดงว่าบ่เปลี่ยนแม่นบ่ค่ะ
ครับบ่มาก็คือว่าบ่ฝันหยังเลยก็คือว่าตัวนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
โอ้ตัวเลขงามดีนี่เนาะ
สวยสวย
เพราะว่าสองตัวกับลงท้ายด้วยตัวเดียวกันเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
เจ็ดสองสี่แล้วก็สามสี่
ค่ะ
โอ้ตัวเลขสวย
เจ็ดสองสี่กับสามสี่
ครับ
แล้วปู่เว้าอิหยังอีกบ่
เพิ่นก็ว่าให้ใจเย็นๆนั่นนะบอกผม
บ่มีก๊อกหนึ่งก๊อกสองตัวน่ะวีเว้าหมดทุก
บ่ เบิดแค่นี้แหละเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า
อย่ากักไว้เด้อค่ะเอฟซีได้ให้หลายคนแล้วค่ะ
บ่ครับบ่กัก <laughs> บ่กักหรอกครับ
เว้าหมดเลยบ่บ่มีลอตเตอรี่ขาดบ่มีอิหยังแม่นบ่ค่ะ
<laughs> บอกเบิดเพิ่นก็บ่ได้ บ่ครับอันนี้เพิ่นเขียนให้เลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
เพิ่นก็มีแต่ว่าเมียน่ะหยามึน
อ๋อ บอกยาก บอกให้ซื้อก็บ่ซื้อบ่ค่ะ
ก็บอกยากถ้าแม่นซื้อก็ได้หลายแล้วเลาว่าครับ
อ๋อ
ผม
น้าวี
ผมคิดว่าเป็นน้ำดวงดอกดวง
แม่นอยู่ดอก
ดวงของของไทเฮานี่เนาะ
ครับ
คันคันแม่นเพิ่นอยากให้เต็มเต็มมาอันแบบล้านเปอร์เซ็นต์นี่หลีเพิ่นต้องเฮ็ดดลจิตดลใจให้น้าวีอยากบอกนะ
ครับ ครับ
อันนี้น้าวีผัดเป็นจิตสองจิตสองใจ
แม่นอยู่
เออเพิ่นก็เลยคิดว่าเอาซ้ำนั้นซะก่อนไว้สิบ่ <laughs> เออคิดว่าน่าจะเป็นจั่งซั้นนี่เนาะ
<laughs> จักว่าแม่น
คันน้าวีสิเว้าก็ย้านเป็นเลขหลายโตเลยบ่เว้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ แม่นย้านเป็นเลขหลายตัวก็เลยบ่เว้าไปบอกให้เมียซื้อบอกก็บอกเมียผู้เดียวเนาะบอกผู้เดียวเด้
บอกเมียเมียก็บ่ซื้อ
ครับ
บัดที่นี่บอกพี่น้องเขาเนี่ยล่ะพี่น้องเขาต้อง
นะคะ
ครับ
คอยซื้อ
บอกผู้บอกพี่น้องบอก เอฟ ซี นี่แหละจะได้เงินแน่นอน
อ่าเพิ่นได้ลงทุน
ค่ะค่ะ
<laughs> บอกเมียว่าได้เงินไหม
ค่ะ
บอกผู้เดียวบ่ได้
<laughs> ครับบอกเมียว่าได้เงินบ่เศร้าบอกเมียแล้วบัดนี้
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็โอนมาให้เรื่อยๆอยังเนาะบ่คะ
ครับ แม่น
ค่ะ
ขอบขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สำหรับน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยๆเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้มันหมาน
ค่ะ
รวยๆเฮงๆปังๆ
ค่ะ
นี่ผมก็สิบอกว่าจะโตแล้วเนาะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคของหมู่นี้มัน อยากแต่ดวงไผดวงมันเนาะ
ค่ะ
ขนาดเจ้าของฟันแท้ๆยังมีมันยาวอยู่
ค่ะ ถ้าฝันอีกก็สิบอกอีกคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
บอกอีกคือเก่าแล้วก็
ก็สิเว้าหมดทุกโตเลย
บอกเบิด กับบ่บอก
บ่กักไว้บ่หยังแม่นบ่ค่ะ
บอกครับบ่บอกเมียแล้ว
ค่ะค่ะ
<laughs> บอกไปบ่ได้จักเที่ยตั้งแต่อยู่มานี่เหมือนนับร้อยเที่ยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ
บอกกับบ่ซื้อแต่ว่าเรียกผู้อื่นนี่ว่าตาเหลือก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายนนทิยาก็สิมาตามอีกเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ก็สิมาตามอีกคือเก่าว่าปู่เปลี่ยนตัวเลขบ่เพื่อเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขนะคะเนาะ
ครับ
นะคะก็เป็นเจ็ดสองสี่กับสามสี่นะคะ
ครับ
ลงท้ายด้วยสี่หมดเนาะ
ครับลงท้ายด้วยสี่
แสดงว่าเลขวันนี้มีสี่เนาะ
สี่ผมคิดว่าสี่หลังเส้นแต่จริงๆอะ
ตามตาม น้าวีเพิ่นเขียนให้
ในในใจผมเด้อแต่ว่าผมมาอยู่ตัวหนึ่งอยู่เลย
มักตัวใด
แต่ละ แต่ว่า มักตัวนี้จะเพิ่นให้ตัวนี้เนาะแต่ว่าผมมักตัวนี้
ค่ะ
มันในใจ
มักในใจ
เอิดโอ้โดนใจเลย
ในใจผมมักตัวนี้นะครับ
แม่น โอ
อ๋อ
มัก้แห้ง
เจ้าใจจริงเลย
อ๋อมักตัวนี้
ครับมักตัวนี้แหล้ว มักซีซี
อ๋อจะ น้าวีมักสี่สี่ในใจอันอันสี่สี่มาแต่ไสค่ะ
กับ แมน ครับจักบ่รู้คือกัน
คิดมัก
มักขึ้นมักกันนะ
อ๋อ
ครับ
ชอบสี่สี่แต่ปู่ให้มาเจ็ดสองสี่กับสามสี่ แต่น้าวีชอบสี่สี่
ครับ มักซีซี ก็ลองเบิ่งให้เป็นแนวทางเนาะเผื่อมัน เป็นสามซีก็เป็นซีซีจังซี่นะ แต่ส่วนผมน่ะมักซีซีแฮง
มักสี่สี่จ้าจ้า
ส่วนตัวเด้ตอนตอนนี้นะมักซีซีครับ
จ้า เลขมันก็มี ข้างบนคู่หนึ่งข้างล่างคู่หนึ่งแต่ว่าคันซื้อก็ซื้อกันบนกันล่างเนาะ <laughs> ย่านมันเป็นคืองวดที่ผ่านมา
ครับ การบนการเอางาน ภาพยาไปหัวที่ที่ผ่านมาครับแต่แต่ผู้มัก
ค่ะเอาซื้อบนซื้อล่างไว้
บน มักตัวใดแห้งกับมักล่างกับซื้อล่างหลายมักตัวบนแห้งกับซื้อตัวบนหลาย
ค่ะ ไปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ครับ ครับครับ
นะคะ แต่ว่ามื้อเลขออกเช้าวันที่หนึ่งก็สิมาตามอีกเด้อค่ะเด้อเพื่อผู้เปลี่ยนตัวเลขนะคะเนาะ
หนึ่ง ครับครับผมก็จะ ครับแต่ขอเพิ่นอีกอยู่ให้เพิ่นบอกเพิ่นแม่นเด้อ
นะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เนี่ยนะคะ ปู่เราก็มาเขียนให้เจ็ดสองสี่กับสามสี่นะคะ แต่ว่าสี่สี่นั่นเป็นตัวเลขน้าวีเพิ่นมักนะคะ เป็นเลขในใจของเพิ่นเพิ่นมัก อาจจะเป็นตัวเลขในโชคลาภในงวดนี้ เราก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ แล้วมื้อเลขออกวันที่หนึ่งตอนเช้าเดี๋ยวนนทิยาสิมาตามโค้งสุดท้ายว่าปู่เปลี่ยนตัวเลขบ่เราก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ